ในคืนวันที่ 8 พฤศจิกายน 2025 นะครับ ยูเครนต้องเผชิญกับค่ำคืนที่มืดมิดที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ความมืดที่ว่านี้ไม่ได้มาจากฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนะครับ แต่มันมาจากการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ของรัสเซีย ซึ่งเป้าหมายในครั้งนี้ไม่ใช่ฐานทัพหรือสนามรบ แต่เป็นหัวใจสำคัญที่หล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศ นั่นก็คือโครงข่ายพลังงานไฟฟ้าครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ปฏิบัติการครั้งนี้มันส่งผลกระทบอะไรบ้าง แล้วเบื้องหลังของมันคืออะไร ผลที่ตามมาทันทีหลังการโจมตีเลยก็คือ รัฐบาลยูเครนไม่มีทางเลือกอื่นครับ นอกจากต้องประกาศภาวะฉุกเฉินด้านพลังงานทั่วประเทศ ซึ่งต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การตัดไฟตามบ้านธรรมดานะครับ แต่มันคือการตัดสินใจครั้งสำคัญ เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบไฟฟ้าของประเทศทั้งหมดล้มสลายลงไปเลย แล้วเพื่อตอกย้ำให้เห็นภาพชัดขึ้นอีก นี่คือคำยืนยันจากกระทรวงพลังงานของยูเครนเองเลยนะครับ ที่บอกว่านี่คือหนึ่งในการโจมตีที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเจอมาในปีนั้นเลยคำพูดนี้มันบอกเราได้ชัดเจนมากว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ปกติ แต่มันคือวิกฤตครั้งใหญ่ระดับชาติเลยทีเดียว แล้วทีนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนธรรมดาล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง คือพอไฟฟ้าดับปุ๊บ ชีวิตของผู้คนนับล้านก็แทบจะเปลี่ยนไปในพริบตาเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่าพวกเขาต้องเจอกับอะไร คือมันกระทบชีวิตประจำวันแบบเต็มๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับ อากาศก็เริ่มหนาวลงเรื่อยๆ แต่ไม่มีเครื่องทำความร้อน โรงพยาบาลก็ต้องหันไปใช้เครื่องปั่นไฟสำรองเพื่อช่วยชีวิตคนไข้ บนท้องถนนนี้ต้องไม่พูดถึงเลยครับ สัญญาณไฟจราจรดับหมด ก็เกิดความวุ่นวายไปทั่ว ระบบขนส่งสาธารณะก็เป็นอัมพาต นี่คือสภาพความเป็นจริงที่ชาวยูเครนต้องเจอในชั่วข้ามคืนเลยครับ ตัวเลขนี้อาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะครับ 10 กว่าชั่วโมง แต่ลองคิดดูว่าการต้องอยู่ในความมืดและความหนาวนานขนาดนั้น โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างกรุงเคียฟ มันสาหัสขนาดไหน นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นความรุนแรงของวิกฤตครั้งนี้ได้ดีมากๆเลยครับ พอเราเห็นผลกระทบกันไปแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วการโจมตีครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไง มันใหญ่ขนาดไหน เอาละครับ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูรายละเอียดในเชิงการทหารของการโจมตีครั้งนี้กัน ขีปนาวุธมากกว่า 60 ลูก คือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ตัวเลขที่มันเยอะนะครับ แต่นี่คือการโจมตีแบบประสานงานกันอย่างดี ถูกยิงเข้ามาถล่มยูเครนพร้อมๆกัน มันแสดงให้เห็นถึงขนาดของปฏิบัติการที่ตั้งใจมาเพื่อสร้างความเสียหายในวงกว้าง ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยครับ แล้วที่น่าสนใจคือ มันไม่ใช่แค่การยิงขีปนาวุธแบบทื่อๆนะครับ แต่มันเป็นปฏิบัติการที่ซับซ้อนมาก มีการใช้อาวุธหลายอย่างผสมกัน ทั้งขีปนาวุธร่อนพิสัยไกล ขีปนาวุธทิ้งตัว แล้วก็ยังมีโดรนกามิกาเซ่อีก ทุกอย่างถูกยิงมาจากหลายทิศทางพร้อมๆ กันเลยครับ เพื่อให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนสับสน แล้วก็รับมือได้ยากขึ้น จะเห็นได้เลยว่าเป้าหมายเนี่ยชัดเจนมากๆ ไม่ใช่การโจมตีแบบสเปะสปะเลย แต่เป็นการเลือกทำลายจุดยุทธศาสตร์ หรือที่เราเรียกว่าเส้นเลือดใหญ่ของระบบพลังงานทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีผลิตไฟฟ้า ศูนย์กระจายไฟ หรือแม้กระทั่งสายส่งไฟฟ้าแรงสูง ทุกจุดถูกเลือกมาอย่างดี เพื่อเป้าหมายเดียว นั่นก็คือทำให้ทั้งระบบเป็นอัมพาต เอาล่ะครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ ทำไม อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังการโจมตีครั้งมโหฬารนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ทั้งสองฝ่ายก็มีคำอธิบายที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ คือมุมมองของทั้งสองฝั่งเนี่ยต้องบอกว่ามันต่างกันคนละขั้วเลยครับ ฝั่งยูเครนมองว่านี่คือยุทธศาสตร์ที่จงใจจะสร้างความหวาดกลัวให้พลเรือน เป็นเหมือนการใช้ความหนาวเย็นเป็นอาวุธเพื่อบั่นทอนกำลังใจของคนในชาติ แต่ในขณะเดียวกันฝั่งรัสเซียกลับบอกว่า นี่คือการโจมตีเพื่อตอบโต้ที่ยูเครนใช้โดรนโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของรัสเซียก่อนหน้านี้ ฝั่งยูเครนเอง ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ได้ออกมาส่งสารที่ชัดเจนมากๆครับว่า การโจมตีครั้งนี้คือความพยายามที่จะใช้ความมืดและความหนาวมาบีบให้ยูเครนยอมจำนน แต่พวกเขาก็ยืนยันว่าจะไม่ยอมแพ้ และจะยืนหยัดต่อสู้ต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราไปฟังทางฝั่งรัสเซียนะครับคำแถลงการณ์อย่างเป็นทางการของกระทรวงกลาโหม เขาก็บอกว่าเป้าหมายทั้งหมดเป็นเป้าหมายทางทหาร และระบบที่สนับสนุนการรบของยูเครน ไม่ใช่พลเรือน ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นการให้ภาพของเหตุการณ์ที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ แน่นอนว่าเหตุการณ์ใหญ่ขนาดนี้ทั่วโลกก็ต้องจับตามองครับ เรามาดูกันว่าปฏิกิริยาจากนานาชาติเป็นยังไงกันบ้าง เสียงส่วนใหญ่จากประชาคมโลก โดยเฉพาะสหภาพยุโรป ก็ออกมาประณามอย่างหนักเลยครับ โดยชี้ไปที่ประเด็นว่า การจงใจโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนแบบนี้เนี่ย มันเป็นการกระทำที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจน และสร้างความทุกข์ทรมานให้กับผู้คนบริสุทธิ์ แต่นอกจากการประณามแล้วเนี่ย มันก็มีความช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมตามมาด้วยนะครับ อย่างสหรัฐอเมริกาก็เร่งส่งอุปกรณ์ที่จำเป็น อย่างเช่นเครื่องปั่นไฟไปช่วยทันที ส่วนประเทศเพื่อนบ้านอย่างโปแลนด์ โรมาเนีย สโลวาเกีย ก็เตรียมพร้อมที่จะส่งไฟฟ้าฉุกเฉิน ผ่านพรมแดนไปช่วยบรรเทาผลกระทบด้วยครับ ถึงแม้ว่าเสียงระเบิดจะเงียบลงไปแล้วนะครับ แต่สำหรับยูเครนแล้วเนี่ย การต่อสู้ที่แท้จริงอาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นก็ได้ นั่นก็คือการต้องแข่งกับเวลา และความหนาวเย็นที่กำลังคืบคลานเข้ามาทุกขณะเลย ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเวลาครับ การซ่อมแซมโครงข่ายไฟฟ้าที่เสียหายหนักขนาดนี้ มันต้องใช้เวลาเป็นวันๆ หรืออาจจะหลายสัปดาห์เลยก็ได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขาต้องแข่งกับอุณหภูมิที่ลดต่ำลงเรื่อยๆ แถมยังต้องคอยระวังการโจมตีระลอกใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามใหญ่ที่ยังคงค้างคาใจอยู่ และเป็นความท้าทายระยะยาวของยูเครนเลยค่ะว่า พวกเขาจะรักษาระบบพลังงานของประเทศให้มั่นคงต่อไปได้อย่างไง ในเมื่อสงครามก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะจบลงง่ายๆ นี่คือโจทย์ที่ใหญ่และยากมากๆครับ ถึงแม้ว่าภาพที่เราเห็นจะเป็นความมืดมิดปกคลุมไปทั่วเมืองนะครับ แต่ในความมืดนั้นมันก็ยังมีเสียงของเครื่องปั่นไฟ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ เสียงหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของชาวยูเครนที่ยังดังก้องอยู่ ภายใต้เงามืดมันจึงยังคงมีแสงสว่างเล็กๆ ของความหวัง ที่คอยบอกเราว่า สักวันหนึ่ง แสงสว่างที่แท้จริงจะต้องกลับมาสาดส่องทั่วแผ่นดินยูเครนอีกครั้งแน่นอนครับ